พี่ห้าวทางมะพร้าวอาจจะเป็นขวัญใจของใครหลายๆคน วันนี้ขอเชิญชม พี่ก้นขบการละครใช้หางปลอมตัวเป็นพี่เห่ากันบ้าง เดี๋ยวจะทำการปล่อยงูก้นขบนะครับ เมื่อวานผมจับได้แล้วก็เฝ้าดู แล้วก็เดี๋ยวปล่อยคืนสู่ธรรมชาติเป็นงูไม่มีพิษช่วยกินกบเขียดลูกงูต่างๆที่เพิ่งเกิดใหม่ ยังไงมันก็ไม่กัดมนุษย์แล้วก็ไม่มีพิษ เก็บไว้ในนี้หนึ่งคืนนะ นี่ดูมันกระดกหางรอในนี้แล้วนะ วันนี้จะมาปล่อย ฉะนั้นไม่ต้องทุบตีมันเป็นงูการละครนะครับ งูก้นขบ หัวมันนิดเดียวเอง ผมจับใส่ไว้ในเนี้ย เมื่อวานผมไม่ได้เอาที่ที่ที่หนีบงูมาเพราะไม่คิดว่าจะเจองูนะครับ แต่ว่ามีฟอร์เซปยาวที่เอาไว้คีบแมลงที่คีบใบไม้เนี่ยนะครับ หาซื้อได้ที่ร้าน มิสเตอร์ ดี ไอ วาย หรือตามแอปต่างๆ นี่ผมเปิด มันทำตัวแบนนะครับ สะท้อนแสงเลย คล้ายๆกับงูแสงอาทิตย์ ใครกลัวก็มีไม้หนีบนี่นะครับ คอยหนีบมัน นี่นะ ท้องมันแบนมาก ครับ มันก็มุดดินลงไปนะ มุดดินลงไปแล้ว มุดดินลงไปแล้ว ไปแล้ว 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 ปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับ งูก้นขบ สังเกตนะว่าหัวมันเล็กมากเลย หาที่ลงไปนะครับ นั่น ดันไปเจอกับอวนนะครับ ตอนนี้มาพักที่ต้นไม้ไปแล้ว ไปแล้ว เดี๋ยวคอยดูนะ มันจะกระดกหาง นี่นะครับ นี่ กระดกหางแล้วครับ กระดกหาง ขู่ฟ่อฟ่อ ทำตัวเป็นงูเห่านะครับ ทำตัวเป็นงูเห่านะครับ มันโกรธ มันโกรธ เป็นงูที่มุดดินเก่งมากครับ คล้ายๆขอมดำดิน เดี๋ยวจะไปทำงานต่อแล้วครับ
ありがとう。
บ๊ายบาย